ผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของช็อกโกแลตซีสในคนผู้หญิงอายุ 35 ปี ได้รับการ consult เพื่อไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ก็คนไข้มีลูกแล้วลูกอายุ 10 ขวบนะครับ ก็แสดงมีตั้งแต่อายุ 25 หลังจากนั้นคนไข้ก็หายไปคือง่ายไม่มีประวัติอะไร แต่ว่า คนไข้ปวดท้องแล้วก็มาตรวจกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น แล้วก็พบว่า เป็นช็อกโกแลตซีสแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าประการที่หนึ่งก็คือเกิดหลังการตั้งครรภ์ได้ แต่ว่าคนนี้เห็นไหมว่าเกินกว่า 5 ปี คนไข้ 10 ปี แล้วคนไข้ปวดท้องมาก นะครับ แล้วก็อยากมีบุตร ก็ไม่ได้รับการรักษาใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยฉีดยาคุม ไม่เคยกินยาคุมนะครับ คนไข้ปล่อยมาตลอด แต่ก็ไม่มีลูกเองนะ แต่ว่ามาตรวจแล้วคิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตซีสก็เลย เจาะท้องเข้าไปนะ ตัวมดลูกเนี่ยค่อนข้างจะยึดนิดนึงแถวๆด้านหลังนะแต่ว่าแถวๆไอ้ตัวคอมดลูกแล้วก็ยึดกับ เอ็นขากางเกงหรือว่า uterosacral ligament เวลาเราผ่าตัดเราก็พยายามดันให้ตัวมดลูกเนี่ยมันแยกจากพื้น มันก็จะแตกออกนะฮะ ส่วนถุงน้ำ ข้างขวาจะเป็นช็อกโกแลตซีส แค่ประมาณ 2-3 เซนเองนะ 2 เซนได้ ไม่ค่อยเจอนะขนาดเล็กๆขนาดนี้ไม่ค่อยเจอ เจอส่วนใหญ่ก็ 3-4 เซน เราก็ใช้เครื่องมือเนี่ย เบรกให้มันแตก เนื้อของถุงน้ำรังไข่ไอตัวช็อกโกแลตนี่หนามากเลยหนาปึกเลย ประมาณครึ่งมิลอะ ครึ่งเซนอะ5 มิลอะเกือบ5 มิลอะ เป็นแผ่นเลยนะเราค่อยๆลอกจนลอกได้หมดนะครับ แล้วก็จี้ที่ฐานที่เราลอกตัวช็อกโกแลตออกมาก็จะมีตัว รังไข่ยังอยู่นะฮะรังไข่ยังอยู่แล้วก็จี้เพราะเลือดออกค่อนข้างจะ เยอะนิดหน่อย แต่จี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเลือดมันมักจะออกที่ขั้วเพราะตรงขั้วนี่จะมีเส้นเลือดมาเปิด ส่วนตัว ถุงน้ำขนาดประมาณ2 เซนนี่ไม่ต้องเย็บ ถ้าใหญ่กว่านี้นะแล้วมันแบะหรือว่ามันไม่สวยงามยังไงกระลุ่งกระลิ่งเราก็จะเย็บ ให้ม้วนตัวเข้ามา เป็นก้อนนะเป็นก้อนแบบไข่นกกระทาอะไรเงี้ยแต่ท่อนำไข่ดีนะแล้วก็ข้างซ้ายก็ แบบเดียวกันก็มีพังผืดแล้วก็มีเยื่อบุมดลูก ไปเกาะอยู่แล้วก็เราก็เขี่ยให้มันแตกแล้วก็ฟรี นะทำให้รังไข่มันลอยทั้งสองข้าง ส่วนด้านหลังตรงส่วนด้านหลังของตัวมดลูกที่บริเวณคอมดลูกที่ยึดติดอยู่กับ พื้นหรือเอ็นขากางเกงเราก็เบรกให้มันแตกหมดแล้วก็จี้ นะคนไข้คนนี้ก็จะต้อง พยายามลุกเดิน นะบ่อยๆนะหลังผ่าตัดนะครับ แล้วก็พยายามมีลูกนะพยายามมีลูกถ้าไม่มีลูกก็เดี๋ยวก็เป็นก็มาอีกเพราะอายุยังน้อยนะ35ถ้าให้ดีกรณีพวกนี้เราต้องใส่ตัวที่แก้พังผืดเช่นพวก แผ่น กันพังผืดหรือว่าน้ำยากันพังผืดก็มี นะมีทุกอย่างแต่คนไข้รายนี้เป็นคนไข้ประกันสังคมอะไรเงี้ย เวลาเราจะใส่พวกสารพวกนี้ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะเราก็ ส่วนใหญ่ไม่ได้แนะนำไงบางทีก็ 8,000 10,000 อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยได้เตรียมไว้เพราะเป็นโรงพยาบาลประกันสังคม ก็หลังจากที่เราเคลียร์หลักการผ่าตัดของพวกช็อกโกแลตซีสต์อะไรก็คือต้องให้รังไข่ทั้งสอง ข้างเนี่ยมัน mobile มันเคลื่อนไหวได้ เป็นอิสระ ตัวมดลูกเคลื่อนไหวได้เป็นอิสระท่อนำไข่เคลื่อนไหวได้เป็นอิสระ อย่างเงี้ยคนไข้ก็จะท้องได้เร็วนะรีบมีลูกให้เร็วที่สุดเป็นการรักษาเรื่องของ ช็อกโกแลตซีสต์ นะครับ เราก็เพิ่งเจอนะเจอบ้างประปรายอยู่แล้วแหละของคนที่มีลูกเกินกว่า5ปี ส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยที่ผมเจอก็ประมาณ8ปี รายนี้ก็10ปี เพราะฉะนั้นการมีลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับ ผู้หญิงนะที่เป็นพวกปวดเมนหรือว่า กลัวจะเป็นเรื่องช็อกโกแลตซีสต์รีบมีลูกเลย นะครับดีที่สุด